สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนกล้องหลังของ iPhone นะคะ กล้องหลังไม่โฟกัสนะคะ หรือว่ากล้องหลังมืด หรือว่าเข้ากล้องไม่ได้นะคะ อันนี้เกิดจากสาเหตุที่กล้องเสียนะคะ ตัวเครื่องในคลิปวิดีโอจะเป็นรุ่น iPhone สิบเอ็ด นะคะ อาการก็คือกล้องเนี่ยไม่โฟกัสนะคะ ตัวอย่างเช่น เราจะถ่ายตัวหนังสือนะคะ เวลาที่เราเอาไว้หน้ากล้องนะคะ มันจะโฟกัสนะคะ เราก็จะเห็นตัวหนังสือนะคะ แต่ว่ากล้องของ iPhone สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ มันไม่สามารถที่จะโฟกัสตัวหนังสือได้เลยนะคะ อ่า เวลาที่เราถ่ายแบบนี้นะคะ มันจะเบลอไปเลยนะคะ ภาพเนี่ยมองไม่เห็นเลย มองไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เกิดจากสาเหตุก็คือ อ่า ตัวกล้องเนี่ยนะคะ มันเสียนะคะ อ่า อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่นะคะ กล้องด้านหลังเนี่ย สองตัวนี้มันเสียนะคะ นี่นะคะ มันก็จะทำให้ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ นี่กล้องหลังของ iPhone เนี่ยจะมีสองตัวนะคะ iPhone สิบเอ็ด นี่นะคะ ส่วนในนี้จะเป็นกล้องหลังตัวเก่านะคะ ตัวที่เสีย อันนี้ได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กล้องหลังตัวใหม่เข้าไปในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกล้องรูปภาพ อันนี้จะเป็นกล้องหนึ่งคูณนะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า คูณนะคะ นี่นะคะ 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 ทีนี้มันก็จะโฟกัสนะคะ อันนี้โฟกัสตัวหนังสือนะคะ นี่ นี่นะคะนี่กล้อง ศูนย์จุดห้า คูณก็โฟกัสนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องวิดีโอกล้องหนึ่งคูณนะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า คูณนะคะ กล้อง slow motion นะคะอันนี้กล้องหนึ่งคูณโฟกัส แล้วก็ ศูนย์จุดห้า คูณนะคะ นี่นะคะ อันนี้ time lapse นะคะ หนึ่งคูณ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า คูณนะคะ อันนี้ใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพถ่ายบุคคล แล้วก็กล้องพาโนนะคะนี่ อันนี้หนึ่งคูณ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า คูณนะคะ นี่ อันนี้มันจะโฟกัสนะคะ เวลาที่เราเข้ากล้องนะคะ จะไม่เบลอนะคะ เนี่ย มันจะจับ อืม วัสดุโดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้ก็คือใช้ได้นะคะ มันเห็นตัวหนังสือนะคะว่าอ่านว่าอะไรนะคะ นี่อันนี้ใช้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนกล้องหลังนะคะ กล้องหลังเนี่ย ถ้ามันมีปัญหานะคะ เปลี่ยนตัวใหม่ก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราแตะด้านหน้านะคะ ด้านหลังมันก็จะเบลอนะคะ นี่นะคะ เนี่ย เราแตะตรงไหนมันก็จะโฟกัส ตรงที่เราแตะนะคะ นี่ เราแตะด้านหลังนะคะ มันก็จะไปโฟกัสด้านหลัง ถ้าเราแตะด้านหน้ามันก็จะโฟกัสด้านหน้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกล้องหลังของ iPhone สิบเอ็ด นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนกล้องหลังนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ